เดี๋ยวซื้อเสื้อใหม่ให้เอาเปล่า ครับ
คุณไพศาลแล้วครับ ผลจากการตรวจคุณเป็นมะเร็งครับ
มะเร็ง
ลูกเมียลำบาก แต่ถ้าคุณทำประกันชีวิตพร้อมความคุ้มครองเพิ่มเติมเราจ่าย
เอากางเกงด้วยไหม
และถ้าเป็นโรคหัวใจอีก เราก็จ่ายอีก แล้วถ้าคุณไตวายอีก เราก็จ่ายอีก ครับ เมืองไทยประกันชีวิตแต่ถ้าเป็นโรคสมองอักเสบอีกอะ เราจ่ายอีก ใหม่เมืองไทยยิ้มไม่หยุดคุ้มครองสี่กลุ่มโรคร้ายแรงจ่ายแล้วจ่ายอีกสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยประกันชีวิตโทร หนึ่งเจ็ดหกหก